คลิปนี้บ่าวบึงกาฬจะพาท่านผู้ชมมาดูมาชมความทันสมัยของประเทศลาวนะครับ พี่น้องครับ ความทันสมัยศิวิไลแล้วนะครับ มีเซเว่นอีเลฟเว่นสาขาแรกครับ นี่เลย เห็นบอกว่าคนนี้คนลูกค้าลูกขายเยอะแยะนะครับ เต็มร้านเลยนะครับ ร้านเซเว่นอีเลฟเว่นสาขาแรก ที่นครหลวงเวียงจันทน์ครับท่านผู้ชมครับ เอาภาพบรรยากาศมาให้ท่านได้ดูได้ชมกันนะครับ พี่น้องชาวลาวก็คงจะดูนะครับ ว่าประเทศลาวเดี๋ยวนี้มีเซเว่นอีเลฟเว่นแล้วนะครับ สาขาแรกนะครับ ประสบความสำเร็จอย่างมากมายนะครับ สำหรับเจ้าของร้านนะ ขายได้ขายดีเลยครับท่านผู้ชม สาขาแรกก็เพิ่งเปิดไปตาได้ข่าวมานะครับ วันที่ 16 เดือนตุลานี้ จะสาขาที่ 2 ก็จะตามมาอีกแล้วครับท่านผู้ชมครับ ต่อไปถ้าคนไทยถ้าไปเที่ยวเมืองลาวจะไปเข้าเซเว่นอีเลฟเว่นก็ไปได้นะครับ อีกเยอะแยะเลย สาขาที่ 1 ที่ 2 สาขาที่ 2 จะเปิดทำการวันที่ 16 ตุลานี้นะครับ ต่อไปก็จะมีสาขาที่ 3 เห็นบอกว่าจะมีสาขาที่ 3 ที่ 4 ที่ 5 ที่ 6 ไปนะครับ เพราะว่าขายได้ขายดีขายดีก็เปิดหลายสาขานะครับ นครหลวงเวียงจันทน์ตอนนี้โอ้เมืองใหญ่ด้วยนะครับ ไม่เหมือนกับสมัยก่อน สมัยก่อนก็เมืองไม่ใหญ่เมืองโตเหมือนกับเดี๋ยวนี้โอ้เป็นเมืองที่ใหญ่นะครับ นักท่องเที่ยวก็หลั่งไหลกันไปเที่ยวอยากจะขี่รถไฟความเร็วสูงไปเที่ยวกัน ก็เลยทำให้หลังจากที่มีรถไฟความเร็วสูงมานี่โอ้นครหลวงเวียงจันทน์นี่คนคึกคักนะครับ โควิดอะไรก็ไปแล้ว ทีนี้ก็สนุกสนานกันนะครับเซเว่นอีเลฟเว่นก็จะโผล่ขึ้นมาเหมือนกับดอกเห็ดเลยครับท่านผู้ชมครับอ่ะก็ดีใจกับพี่น้องชาวลาวนะครับ ที่มีเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ แต่ก่อนไม่มีนะครับ เพิ่งมาเปิดใหม่ๆเลยนะครับ เปิดวันที่เดือนที่แล้วเองนะครับ เดือนนี้หรือเดือนที่แล้วบ่าวบึงกาฬก็จำไม่ได้แล้วล่ะนะครับ และเร็วนี้เองนะครับ เปิดเซเว่นอีเลฟเว่นสาขาแรกสาขาตำอิดในสปป.ลาวนะครับ โอ้ ต่อไปก็จะมีสาขาที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 ที่ 5 ที่ 6 นะครับ เห็นบอกว่าบิ๊กซีก็กำลังก่อสร้างอยู่นะบิ๊กซีก็จะเปิดเหมือนกันนะครับโอ้ทีนี้ก็เจริญกันใหญ่นะครับฝากพี่น้องชาวลาว ก็ไม่ต้องข้ามมาซื้อ ฝั่งประเทศไทยนะครับเพราะเป็นสาขาเดียวกับฝั่งประเทศไทย ก็ซื้ออยู่ในประเทศลาวหรืออยากจะมาเที่ยวก็ไม่ว่ากันนะครับอยากจะมาเที่ยว หนองคาย เวียงจันทน์หนองคาย อุดรนี่ก็มาเที่ยวกันได้นะครับบิ๊กซีมีเยอะแยะไปหมดนะครับของประเทศไทยนะ แต่อีกหน่อยบิ๊กซีเปิดในสาขาในลาวก็ ไม่ต้องข้ามมาก็ได้นะครับ อยากจะซื้อข้าวซื้อของก็เข้าที่ นครหลวงเวียงจันทน์ เลยบิ๊กซีกำลังจะเปิดเหมือนกันนะครับกำลังก่อสร้างสถานที่ก็กว้างขวางใหญ่โตมากๆเลยเหมือนกับประเทศไทยนะครับ
하늘이 아주 파래
อันนี้เป็นภาพนะครับบิ๊กซีอันนี้เป็น อีเลฟเว่นนะครับ เซเว่นอีเลฟเว่น ของประเทศลาวนะครับ สาขาแรกสาขาที่ 2 ก็จะตามมาวันที่ 16 นี้เองนะครับ 16 ตุลา ดีใจกับ พี่น้องชาวลาวนะครับที่มีเซเว่นอีเลฟเว่นทีนี้ก็ คงจะสะดวก ซื้อกันนะครับท่านผู้ชม ว่าเหมือนกันถ้าไปเที่ยวเวียงก็จะไปดูด้วยอันนี้ ก็จะไปซื้อหาซื้อของซื้ออะไรแถวๆเซเว่นเหมือนกันนะครับถ้าไปเมืองลาวนะ เหมือนกันว่าตั้งใจว่าจะไปนั่งรถไฟความเร็วสูงเหมือนกันนะครับแต่คงไม่ช้าไม่นานจะไปเที่ยวหลวงพระบางด้วยนะครับ เอาภาพ บรรยากาศล่าสุดงานร้านเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับสาขาแรกสาขาตะบีด ในสปป.ลาวมาฝาก แฟนคลับทั้งพี่น้องชาวไทยพี่น้องชาวลาวได้ดูได้ชมกันนะครับ ไปช่วยอุดหนุนนะครับถ้าข้ามไปฝั่งประเทศลาวก็ลองไป search ดูร้านเซเว่นอีเลฟเว่นสาขาเปิดใหม่ที่สปป.ลาว